在这个短短的几乎半个小时吧，
กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันจัดกิจกรรม Trending Taiwan สมัยที่เจ็ด
我好像把台湾很快的走了一遍。
ประกาศผลการประกวดคลิปวิดีโอในวันที่
这个可能也就是潮台湾这个魅力所在。
สิบพฤศจิกายน แจกรางวัลให้แก่ ยี่สิบ ผลงานดีเด่น
那么透过很多
เงินรางวัลรวม เก้าแสนสามหมื่น
不同的
เหรียญไต้หวัน
族群、
ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์
不同的朋友，用不同的眼光
เถียนจงกวางรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการต่างประเทศบอกว่า
去探索不同的台湾。
คลิปวิดีโอเหล่านี้เป็นการสะท้อนมนต์เสน่ห์ของไต้หวันให้ชาวโลกรับรู้ ผลงานที่ส่งเข้าประกวดมีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ชิ้น คลิปวิดีโอ บุตรแห่งไร่เผือกของทีมล็อกฟิล์ม ได้รางวัลการสร้างสรรค์ดีเด่น เป็นการเล่าเรื่องราวของเคอหมิงจง ช่างแกะสลักผลไม้ของไต้หวัน และโชว์ผลงานสุดยอด การแกะสลักหัวเผือก คลิปไต้หวันวิ่งไปพร้อมกับโลก ผลงานอูจงฮั่น บันทึกความหลากหลายวัฒนธรรม และค่านิยมที่ก้าวหน้า คว้ารางวัล Brand Story คลิปวิดีโออื่นๆที่ชนะการประกวดมีเนื้อหาหลากหลาย เช่นประเพณีงานศพ เครื่องดื่มชาเขย่า สิ่งแวดล้อมและรีไซเคิล เรื่องราวบุคคล และผลงานประพันธ์เพลง กระทรวงการต่างประเทศขอบคุณผู้ร่วมแข่งขันที่แสดงออกถึงความรู้สึกเอกลักษณ์ไต้หวัน ผลงานชนะการประกวด ยี่สิบ ชิ้น จะมีการจัดทำซับไตเติลภาษาต่างประเทศ เผยแพร่ทาง YouTube ช่อง Trending Taiwan รายงานโดยแสงชัยกิตติภูมิวงศ์ Rti Thai ไต้หวัน